ลงทุนไทม์ได้เวลาลงทุน วันนี้ชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องหุ้น TCAP เป็นหนึ่งในห้าหุ้นที่ยังเหลืออยู่นับตั้งแต่วันที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเปิดให้ซื้อขายหุ้นเป็นวันแรก เป็นหุ้นที่เก่งในการบริหารโครงสร้างทางการเงิน ซึ่งทำให้ธุรกิจเติบโตด้วยการเข้าลงทุนในกิจการต่างๆ ผมกำลังพูดถึงทุนธนชาตจำกัดมหาชนหรือ TCAP ที่มีจุดเริ่มต้นจากโรงงานทอผ้าและกลายมาเป็น Holding Company ลงทุนในธุรกิจทั้งธนาคาร TTB ธุรกิจอสังหา MBK ธุรกิจการเกษตร พี อาร์ จี ซึ่งมีสินค้าแบรนด์ข้าวมาบุญครอง จึงอยากชวนคุยว่า TCAP มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง รวมทั้งการที่ MBK ถือหุ้นในสยามพิวรรธน์ซึ่งมีศูนย์การค้าสยามพารากอน ไอคอนสยาม จะทำให้ TCAP เติบโตได้ยังไงบ้าง บอลลงทุนไทม์ชวนทุกคนมาศึกษาหุ้นเพื่อเป็นกรณีศึกษาสำหรับคนที่สนใจทางด้านการลงทุน การเงิน การทำงาน และการทำธุรกิจ ไม่ใช่เป็นการชี้นำแนะนำในการซื้อขายหุ้น โปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการพิจารณา ข้อมูลในลงทุนไทม์เป็นการรวบรวมข้อมูลในช่วงเวลาหนึ่ง และจะมีความเห็นส่วนตัวของผมร่วมด้วย เมื่อเวลาผ่านไปสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลง ข้อมูลบางอย่างอาจใช้ไม่ได้ในบริบทที่แตกต่างกันนะครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆที่เห็นถึงความตั้งใจในการนำเสนอข้อมูลด้วยเจตนาที่ดี และขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ พูดคุยให้กำลังใจกันด้วยนะครับ บริษัททุนธนชาตจำกัดมหาชน มีผู้ก่อตั้งหลักอยู่สองคนก็คือ คุณบันเทิง ตันติวิทย์ และคุณสุภเดช ภูมิพิพัฒน์ ซึ่งคุณบันเทิงถือว่าเป็นรุ่นที่สามของตระกูลตันติวิทย์ที่เริ่มต้นทำธุรกิจเหมืองแร่ในภูเก็ต คุณบันเทิงเรียนจบทางด้านการบริหารที่ เอ็ม ไอ ที สหรัฐอเมริกา แล้วกลับมาทำงานสายการเงินในไทย จากนั้นจึงได้เข้าสู่การเป็นผู้ประกอบการ โดยการเข้าไปฟื้นฟูกิจการ บริษัทลีกวงมิงทรัสต์ ซึ่งก็อยู่ในตลาดหุ้นไทยนับตั้งแต่วันที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเปิดให้ซื้อขายหุ้นเป็นวันแรก บริษัทลีกวงมิงเมื่อก่อนทำธุรกิจโรงงานทอผ้าและขายเสื้อผ้าไปยังต่างประเทศ พอผันตัวเองเข้ามาทำธุรกิจทางด้านการเงิน ก็ประสบปัญหาวิกฤตราคาเงินทุนในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เมื่อคุณบันเทิงและคุณสุภเดชเข้ามาบริหารและฟื้นฟูกิจการ ก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อบริษัทหลายครั้ง ซึ่งผมจะขอเรียกกลุ่มธนชาตไปก่อนนะครับ จากวิกฤตราชาเงินทุนที่เกิดขึ้นในไทย กลุ่มธนชาตก็ได้เข้าซื้อหุ้นเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินของกลุ่มมาบุญครอง ทั้งศูนย์การค้าและโรงสีข้าว ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ด้วยครับ ถึงวันนี้กลุ่มธนชาตได้ทำการบริหารและฟื้นฟูกิจการหลายแห่งให้ผ่านช่วงวิกฤตมาอย่างมากมาย รวมถึงวิกฤตต้มยำกุ้งด้วยนะครับ ซึ่งกลุ่มธนชาตก็ได้มีพัฒนาการที่สำคัญ เช่น ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แปรสภาพบริษัทเงินทุนเอกชาติจำกัดมหาชน ที่กลุ่มธนชาตเข้าซื้อหุ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ให้ดำเนินธุรกิจเป็นธนาคารธนชาติจำกัดมหาชน ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้เข้าซื้อหุ้นธนาคารนครหลวงไทย โดยโอนกิจการทั้งหมดมาอยู่ในธนาคารธนชาต และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ธนาคารธนชาตและธนาคารทหารไทย ก็ได้รวมกิจการและเปลี่ยนชื่อเป็น ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน หรือ TTB เนื่องจาก TCAP ทำธุรกิจหลักก็คือการเข้าลงทุนในธุรกิจต่างๆ ดังนั้นเรามาดูโครงสร้างการถือหุ้นของ TCAP ซึ่งเขาแบ่งไว้เป็น หก กลุ่ม ก็คือ กลุ่มที่ หนึ่ง ธุรกิจธนาคาร ถือหุ้นในธนาคาร TTB ยี่สิบสี่จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่ สอง ธุรกิจหลักทรัพย์ เช่น ถือหุ้นในหลักทรัพย์ธนชาติ แปดสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่ สาม ธุรกิจประกัน เช่น ถือหุ้นในธนชาตประกันภัย แปดสิบเก้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่ สี่ ธุรกิจบริหารสินทรัพย์ เช่น ถือหุ้นในบริหารสินทรัพย์ เอ็น เอฟ เอส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่ ห้า ธุรกิจเช่าซื้อ เช่น ถือหุ้นในราชธานีลิสซิ่ง หกสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่ หก เป็นธุรกิจอื่นๆ เช่น ถือหุ้นใน MBK ยี่สิบสองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ โดย MBK ในปัจจุบันทำธุรกิจหลากหลายมากนะครับ นอกจากจะมีศูนย์การค้า MBK แล้ว ยังมีธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และโรงแรมอีกหลายแห่ง รวมทั้ง MBK ยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทสยามพิวรรธน์ที่เป็นเจ้าของศูนย์การค้าหลายแห่ง เช่น สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่ ไอคอนสยาม มาดูผลการดำเนินงานสำหรับงวด หก เดือนปี หกเจ็ด กันครับ รายการต่างๆของงบการเงินก็ถือว่าดำเนินงานได้ราบรื่นไม่มีรายการแปลกๆนะครับ ทางฝ่ายจัดการของ TCAP ได้อธิบายว่า TCAP และบริษัทร่วมมีกำไรสุทธิรวม สามพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท โดยมาจาก ห้า ส่วนที่สำคัญก็คือ หนึ่ง ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในบริษัทร่วม ก็คือธนาคาร TTB และ MBK มีกำไรสุทธิ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ล้านบาท สอง บริษัทราชธานีลิสซิ่งจำกัดมหาชน ที่ทำธุรกิจให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อโดยมุ่งเน้นในตลาดรถยนต์ มีกำไรสุทธิ ห้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท สาม บริษัทธนชาติประกันภัยจำกัดมหาชน มีกำไรสุทธิ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท สี่ บริษัทหลักทรัพย์ธนชาติจำกัดมหาชน ทำธุรกิจให้บริการด้านหลักทรัพย์ มีกำไรสุทธิ เก้าสิบห้า ล้านบาท และ ห้า บริษัทบริหารสินทรัพย์และบริษัทย่อยอื่นๆ มีกำไรสุทธิ ห้า ล้านบาท ทำให้ TCAP มีกำไรสุทธิในส่วนของบริษัทจำนวน สามพันหกร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้น เก้าจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับข้อมูลทางการเงินที่สำคัญ งวด หก เดือนปี หกเจ็ด อัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญทั้ง สี่ ตัว อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี อัตรากำไรสุทธิ และอัตราหนี้สินต่อทุน ปรับตัวดีขึ้นทุกตัวนะครับ ถือว่า TCAP มีประสิทธิภาพในการดำเนินงานที่ดีขึ้นอย่างน่าสนใจ ส่วนสถิติทางด้านราคาหุ้น ณ วันที่ สามสิบ สิงหาคม ปี หกเจ็ด โดยเทียบกับสิ้นปี หกหก นะครับ ราคาหุ้นปรับขึ้นมาเล็กน้อย แต่ พี อี ปรับลดลง ในขณะที่อัตราเงินปันผลตอบแทนเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ถ้าดูในแค่ส่วนนี้นะครับ อาจจะแปลความได้ว่า นักลงทุนมีความมั่นใจใน TCAP เพิ่มขึ้นเล็กน้อย อาจจะยังอยู่ในช่วงของการสะสมหุ้น เพื่อคาดหวังการเติบโตในระยะยาวครับ มาดูในส่วนของการวิเคราะห์จากโบรกเกอร์กันบ้างครับ มีบทวิเคราะห์หุ้นมาจาก แปด โบรก มี ห้า โบรกแนะนำซื้อ มี สาม โบรกแนะนำถือ ตอนที่ผมทำข้อมูลในส่วนนี้เป็นวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี หกเจ็ด ราคาหุ้นอยู่ที่ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ ใกล้เคียงกับราคาเป้าหมายต่ำสุด ห้าสิบ บาทครับ ถ้าใช้ราคาเป้าหมายเฉลี่ย ห้าสิบสี่ บาท หกสิบ สตางค์ จะทำให้มีอัพไซด์เพียง แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าลองใช้ราคาเป้าหมายสูงสุด ห้าสิบเก้า บาท จะมีอัพไซด์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าแกปยังไม่สูงอยู่ดีครับ สำหรับความเห็นของโบรกที่แนะนำให้ถือ โบรกมองว่า ธุรกิจหลักในกลุ่มการเงินของ TCAP โดยเฉพาะธุรกิจสินเชื่อจะมีการเติบโตที่ลดลง และมีความเสี่ยงที่คุณภาพทรัพย์สินจะลดลงจากการผิดชำระหนี้ที่เพิ่มขึ้น ภายใต้สถานการณ์เศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยที่ชะลอตัว สำหรับโบรกที่แนะนำให้ซื้อ มองว่า TCAP มีอัตราผลตอบแทนเงินปันผลที่สูงประมาณ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ และมองว่า TCAP จะได้ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมเพิ่มมากขึ้น ก็คือ TTB และ MBK ที่ได้ปัจจัยบวกจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ลองมาดูการวิเคราะห์หุ้นด้วยระบบ เอ ไอ ของเว็บไซต์ deepscope ดอท คอม กันบ้างครับ ให้คะแนนด้านคุณภาพจากปัจจัยพื้นฐานอยู่ที่ หกสิบสอง จากร้อยคะแนนเต็ม และให้คะแนนโมเมนตัมทางเทคนิคอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด จากร้อยคะแนนเต็ม ถ้าแปลความหมายเบื้องต้นก็คือ ด้านคุณภาพถือว่าใช้ได้ปานกลาง แต่ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นมาเป็นขาขึ้น ซึ่งอาจเกิดจากปัจจัยด้านอื่นครับ ก็เป็นข้อมูลการวิเคราะห์อีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งของ Deepscope ที่น่าสนใจก็คือ Signal เป็นการนำเสนอหุ้นที่มีโมเมนตัมในการซื้อ ถือ และขาย ซึ่งผมได้สมัครรับการแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ Notify ด้วย ก็เป็นอะไรที่สะดวกมากครับ เหมือนมีผู้ช่วยมาเสิร์ฟหุ้นที่น่าสนใจในทุกๆวัน ต้องบอกว่า Deepscope เป็นแพลตฟอร์มวิเคราะห์หุ้น โดยใช้เทคโนโลยี เอ ไอ มานำเสนอหุ้นในหลายๆมุมมองนะครับ ช่วยประหยัดเวลาในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานฟรีกันได้ แต่ถ้าใครสนใจใช้งานแพ็กเกจแบบโปรที่มีฟังก์ชันเพิ่มเติม สามารถสมัครแบบ หนึ่ง ปี ใส่โค้ด แอล ที ที รับส่วนลดพิเศษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ ผมจะลงลิงก์เว็บไซต์ไว้ใน description และคอมเมนต์ให้นะครับ สำหรับในช่วงสุดท้ายนี้ ผมได้ research รวบรวมปัจจัยบวกและปัจจัยลบที่น่าสนใจมาอย่างละสองข้อครับ ปัจจัยบวกที่หนึ่ง มีโครงสร้างการลงทุนที่ดี มีการจ่ายเงินปันผลที่สูง โดยในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ยังไม่มีการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ไม่เหมือนหลายบริษัทในตลาดที่ลงทุนในความเสี่ยงสูงมากเกินไป จนทำให้ธุรกิจย่ำแย่ รวมทั้งช่วงต้นปี หกเจ็ด TCAP ยังได้ลงทุนในหุ้นทิสโก้ในสัดส่วน หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ซึ่งทิสโก้ก็เป็นสถาบันการเงินอีกแห่งหนึ่งที่แข็งแกร่ง และมีการจ่ายเงินปันผลที่สูง สำหรับโครงสร้างผู้ถือหุ้นจะเห็นว่ามีการถือหุ้นไขว้กันระหว่าง TCAP MBK และ พี อาร์ จี โดยเหตุผลในการถือหุ้นไขว้กันก็มีหลายอย่างนะครับ เช่น เพื่อสนับสนุนทางด้านการเงินของบริษัทในกลุ่ม สร้างความสัมพันธ์และสร้างความสมดุลของอำนาจการบริหารของบริษัทในกลุ่ม ซึ่งถ้าดูภาพรวมก็ถือว่าเป็น Holding Company ที่ใช้ได้อีกบริษัทหนึ่ง ซึ่งมีการจ่ายผลตอบแทนอัตราเงินปันผลที่ดีมาตลอดกว่า ยี่สิบ ปีครับ ปัจจัยบวกที่สอง มีโอกาสที่สยามพิวรรธน์เข้าตลาดหุ้น เมื่อตอนต้นเราคุยกันไปว่า MBK ถือหุ้นในสัดส่วนประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทสยามพิวรรธน์ ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการที่มีชื่อเสียงหลายแห่ง เช่น สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่ ไอคอนสยาม และมีข่าวว่าสยามพิวรรธน์จะระดมเงินทุนประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่นหกพัน ล้านบาท จากการทำ ไอ พี โอ เพื่อขยายกิจการเพิ่มเติมในประเทศไทยและประเทศอื่นๆในเอเชีย แต่ในข่าวก็บอกว่าทางบริษัทกำลังพิจารณา ซึ่งอาจจะทำหรือไม่ทำ ไอ พี โอ ก็ได้ครับ แต่ถ้าหากว่าทำ ไอ พี โอ ก็จะเป็นปัจจัยบวกช่วยดัน MBK และหนุน TCAP ให้เติบโตได้มากครับ มาดูปัจจัยลบกันบ้างครับ ปัจจัยลบที่หนึ่ง เป็น Holding Company ที่พึ่งพารายได้จากบริษัทในกลุ่ม หากบริษัทในกลุ่มมีผลประกอบการที่แย่มาก หรือประสบปัญหาทางด้านการเงิน ก็จะส่งผลต่อรายได้และสภาพคล่องของ TCAP ได้ครับ รวมทั้งการลงทุนของ TCAP ที่ยังอยู่ในกลุ่มของการเงิน อสังหา และสินค้าเกษตร ยังไม่มีการลงทุนใหม่ๆ ในกลุ่มที่มีอัตราการเติบโตที่สูง ก็จะทำให้พลาดโอกาสดีๆได้ครับ ปัจจัยลบที่สอง ต่อเนื่องมาจากปัจจัยลบข้อที่หนึ่ง เนื่องจาก TCAP ลงทุนในกิจการที่พึ่งพาการท่องเที่ยวและการบริโภคภายในประเทศเป็นหลัก หากเศรษฐกิจไทยชะลอตัว จะมีความต้องการสินเชื่อและบริการทางการเงินที่ลดลง รวมทั้งจะมีความเสี่ยงที่จะมีการผิดชำระหนี้และหนี้เสียเพิ่มขึ้น จะส่งผลให้ธุรกิจต่างๆที่ TCAP ถือหุ้นอยู่ มีกำไรลดลง และแน่นอน TCAP ซึ่งเป็น Holding Company ก็จะได้ส่วนแบ่งกำไรลดน้อยลงตามไปด้วยครับ สำหรับความเห็นส่วนตัวของผม TCAP เป็น Holding Company ที่มีนักลงทุนหลายคนชื่นชอบ เนื่องจากให้เงินปันผลในอัตราที่สูง แต่ในปัจจุบันมีธนาคารและสถาบันการเงินหลายแห่ง ก็เริ่มให้เงินปันผลตอบแทนในอัตราที่สูงด้วยเช่นกัน จึงทำให้นักลงทุนมีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้น และ TCAP อาจจะดูน่าสนใจลดน้อยลงครับ ส่วนจุดที่น่ากังวลของ Holding Company ก็คือถ้าไม่มีการลงทุนใหม่ที่ให้ผลตอบแทนในอัตราที่สูง ราคาหุ้นก็จะวิ่งช้ามากครับ สำหรับ TCAP ในอนาคตอันใกล้ ก็คงต้องลุ้นให้สยามพิวรรธน์ระดมทุนเข้าตลาดหุ้นได้สำเร็จ เพื่อนำเงินไปลงทุน ศูนย์การค้าที่มีศักยภาพทั้งในประเทศและต่างประเทศ ก็น่าจะทำให้ TCAP เติบโตได้มากขึ้น ทั้งกำไรและเครือข่ายการลงทุนใหม่ๆครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความเห็นเป็นยังไงกันบ้าง แวะมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนด้วย สำหรับ อี พี นี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการซื้อขายหุ้น แต่หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับ ถ้าผมมีประเด็นไหนที่ตกหล่นไป หรือเพื่อนๆมีความเห็นเพิ่มเติม รบกวนมาแชร์ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ลงทุนไทม์ได้เวลาลงทุน ขอบคุณและสวัสดี ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ลงทุนมีกำไร แล้วพบกันใหม่ครับ